ก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะ จี เจ ศูนย์ศูนย์เก้า คลิปนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Five Nights at maggie's กันนะครับผมนะ ผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เกมนี้ผมไปเจอใน Play Store นะครับผมเห็นว่ามันน่าสนใจมากนะ ผมก็เลยโหลดมาเล่นดูนะครับผมนะ นี่ตามที่เห็นนะครับ เกมนี้คล้ายกับ Five Nights at Freddy's นะครับผมนะ จากที่ผมไปดูมานะครับ มีหกคืนนะที่เราต้องเล่นนะครับ แล้วก็มีหุ่น Animatronic ใช่ไหมเออ นี่โคตรน่ากลัว ก็เกมนี้เป็นเกมผีที่จริงจังแล้วก็ภาพสวยนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ โอเค แล้วก็เกมนี้เป็นเกมมือถือนะครับ โหลดฟรีนะ โหลดได้ใน Play Store เลยครับ โอเค คืนที่หนึ่งหรือเปล่า ไป โอเค เข้ามาในเกมแล้วครับ มีคนโทรมา โทรโน
Hey, welcome to your job. Uh, I'm recording these tapes to help you get settled on your first night. I'm guessing you'll be replacing me after I quit this job in about a week.
รู้สึกว่า
I'm gonna warn you, this place is a nightmare. I don't really like it here, but,
จะมีกล้องวงจรปิดครับ
well,
แล้วก็จะมี
money is money, I guess.
ใครไม่รู้โทรมานะครับ
Uh, anyway, let's start with the basics.
เดี๋ยว ผมขอฟังก่อนแล้วกัน
So, as you can see, you have a computer in front of you with the camera system. Uh, see ya, and good luck.
โอเคครับ ผมก็ได้ฟังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ถ้าถามว่าผมอ่ะฟังออกไหม ไม่เลยครับ ผมผมฟังไม่ออกอะไรสักอย่างเลย <laughs> ต้องขอไปครับ ฟังไม่ออกครับผม มันไม่มีซับให้นะ ผมก็ต้องฟังแล้วก็แปลของผมเองนะ ฟังไปมั่วๆ โอเค รู้สึกว่าจะมีพวกกล้องครับผมให้เราดูนะนี่เห็นไหม มีเยอะเลยนะกล้อง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องระบายอากาศครับ แล้วก็ส่องไฟได้นะ ด้านหลังจะเป็นอะไรสักอย่างเป็นของทางเดินนะ แล้วก็ส่องไฟได้ แล้วก็มีรู้สึกว่าจะเป็นประตูปิดครับ อืม คือถ้าหุ่นมาให้เราปิดประตูใช่ไหม โอเค แล้วรู้สึกว่าจะมีหุ่นกี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าตัวครับ โอเค ห้องที่สามนี่มันห้องอะไรครับเนี่ย ทำไมรู้สึกว่าจะมีหุ่นนั่งอยู่ครับ ห้องที่สี่ เป็นห้องนี้เหรอ เนี่ย ที่ห้า รู้สึกว่าจะเป็นห้องพวก ปาร์ตี้อะ ห้องปาร์ตี้ ตัวนี้เป็นห้องเก็บอะไรสักอย่าง ห้องน้ำ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ย โอ้ What Game over เรียบร้อย ตาย เอาใหม่ โอ้ เมื่อกี้ ผมไม่รู้ครับว่าต้องทำยังไงนะ ผมเจอแล้วคือ มันวิ่งมาเลยอ่ะ ผมตั้งตัวไม่ทันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเล่นใหม่นะ เมื่อกี้ตั้งตัวไม่ทัน โอเคไป โอเค มาแล้ว คือผมต้องฟังยามเขาพูดอีกใช่ไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมฟังเสร็จเลยแล้วกันนะครับ โอเค ฟังเสร็จแล้วครับ ก็มา คราวนี้ผมจะตั้งใจเล่นแล้วครับ โอเค ตั้งใจแล้ว คราวนี้ต้องไม่พลาดครับ โอเค คือ ถ้าเราเจอหมูคือเราจะต้องหันไปปิดประตูใช่ไหม โอเค ตอนนี้ตีสองแล้วครับ ยังไม่มีหุ่นตัวไหนเคลื่อนที่นะ หุ่น animatronic มีห้าตัวครับ แล้วก็มีกล้องประมาณเจ็ดอันนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นห้องเล่นเกมนะ ห้องแบบ เออ นั่นแหละ อันนี้เป็นห้องที่มีหุ่นอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะ ห้อง อันนี้ห้องปาร์ตี้นะ อันนี้ห้องเก็บของ ห้องน้ำ เออ ห้องน้ำก็มีเว้ย <laughs> อยากเห็นตอนยามแบบ ยามปวด ปวดฉี่อะ แล้วผมอยากนึกสภาพว่า เฮ้ย หุ่นเดินแล้วท่านผู้ชม ตัวนี้มันตัวอะไรกัน มีหุ่นตัวหนึ่งเดินนะผม มันจะมาไหมเนี่ย ส่องให้ดีครับ มีช่องแอร์กับ เฮ้ย อ๋อคือ เมื่อกี้เราเจอหมูให้เราหันหน้าหนีใช่ไหม อ๋อ อย่างนี้นี่เอง คือเจอหมูปุ๊บหันหน้าตรงนี้กลับมา มันก็จะหายไป อ๋อ คืออย่ามองนะ เออ ไอหมูตัวเมื่อกี้ เออ เหลือตรงนี้ ในกล้องนี้มีสี่ตัวครับ อ้าว มี มีตัวหนึ่งเดินแล้วท่านผู้ชม มาบอนี่ จะมาบอนี่ เฮ้ย ว้าว ฮัลโหล เอ่อ welcome เอ้ย welcome today is อ้าโอ้โห ตกใจหมด เมื่อกี้มัน โอ้โห มันมาใกล้มากนะ ไปยัง โอเค ไปละ ไปนะ ไปเดี๋ยว มาอีกตัว โอ้โห มันมาอีกตัวครับ ตีสี่ละ มันมาอีกตัวนึงอ่ะ อย่ามานะ มันมาท่านผู้ชม เฮ้ย เอ๊ะมันยังไม่มา มาดิ มันอยู่ตรงเนี้ย เสียวเนี่ย อีกตัวหนึ่งหายหายไปไหนเนี่ย เนี่ยท่านผู้ชมมีหุ่นอยู่ตรงเนี้ย มันยังไม่ออกมาเลย ผมเสียวอ่ะ ปิดปิดปิดประตูก่อนได้ไหมเนี่ย ตีห้าแล้วครับ หุ่นมันอยู่ตรงเนี้ย โอ้โห ถ้าถ้าท่านผู้ชมเห็นนะครับ มันอยู่ตรงเนี้ย เสียวเลยเนี่ย มันมันมันจ้องจะเล่นหลังผมแล้วน่ะ อย่ามาน่ะ ระแวงอ่ะ เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเพิ่มแสงให้นะ มันยังไม่มาอ่ะ ผมเสียวว่า มันยังไม่มาเลย ผมผมเสียวหลังนั่นนะตอนนี้ ผมผมเองก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหน เนี่ยคือคือผมผมหันไปดูกล้อง yes yes baby หกโมงเช้าแล้วครับ ผ่านแล้วใช่ไหม โอเค ยังไงต่อ เฮ้ย อะไร อยู่ดีๆภาพก็ซ่า อ่า เป็นคลิปเหรอ คลิปครับ ถ่ายวันที่ยี่สิบห้า พุทธศักราช เอ่อ one thousand ไม่ไม่ดิ เอ้ย เดี๋ยว อ่านผิดนิดนึง อะไรน่ะ เออโห one thousand nine hundred เออ มัน ไหน ผมยังวุ่นอยู่กับการอ่านอยู่ <laughs> โอเคไป รู้สึกว่าคืนแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับผม โอ้โห สนุกอ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นคืนที่สองกันเลยครับผมนะ ต่อเลย มาดูกันว่าจะมีสิ่งอะไรใหม่ๆเพิ่มไหม โอเคมาแล้ว ยามจะต้องโทรมา นั่นไงว่าแล้ว ไหน รับสายดิ จะพูดอะไรต่อฟังไม่ออกหรอก อย่าโทรมาเลย โทรมายังไงก็ฟังไม่ออก
Hey, night two.
ไงเพื่อน
Congrats, you made it.
นายทำอะไรอยู่
I'm not gonna take very long. Don't worry.
Uh-huh.
Uh, the animatronics tend to get a bit more active as the nights progress. But hey, I'm here to talk about the other two on stage, Hank and Flower. Uh, so these animatronics are kind of special in a way. They're like a hide-and-seek thing. They're programmed to hide from the kids, and the kids have to find them. They're not allowed to do that during the day now, though, after the incident with the owner. Now they're kept on stage, but at night they're allowed to uh, play freely. Now, they have very specific locations where they hide. If you notice that one of them isn't on the stage, then a warning sign will pop up on the camera where they are. Just change to that camera, watch them for like a second or two, and they'll, they'll notice the camera's found them, and they'll go back to the stage. Now, if you don't do that, uh, they will crawl through the vent system, and they will go into your office. Uh, if you hear them crawling around in there, just look at the vent with your flashlight, and they'll go away. Uh, just make sure they actually do go back to the stage. Sometimes they'll still hang around in the vent, and you have to flash them again. I will recommend you to not let both of them get to the vent. If they're both in the vent, then, well, that's, that's game over, pal. Oh, and something I noticed. If you look at them, they'll take a little bit longer to move. So, yeah, that's all. Good luck.
โอเค ฟังเสร็จแล้ว เหมือนเดิมครับ ฟังไม่ออกอยู่ดี <laughs> จะฟังไปเพื่ออะไร ฟังไม่ออกนะ เกมนี้ไม่มีซับให้นะครับ ฟังไม่ออกอยู่แล้ว เออ อย่าอย่าหวังอะไรมาก อืม โอเค อันนี้คืนที่สองครับ ตีหนึ่งละ เออ ยังไม่มีหุ่นตัวไหนขยับเลยครับ ผมจะดูไปจนกว่าที่มันจะมีหุ่นตัวไหนขยับแล้วกันนะ เนี่ย มีพัดลมนะครับ แล้วก็มีภาพวาดนะ โอ้โห หุ่นตอนนี้นิ่งอยู่เลยครับ ใคร ใครมันออกแบบ ใครมันออกแบบไอ้ ไอ้นี่อย่างนี้วะ ออกแบบการรับมือหุ่นเนี่ย เอ้ย หุ่นขยับแล้วครับ มีสอง มีแค่สองสามตัวที่ขยับเองอะ มาเปล่า มาแล้ว ไปยัง ไปยัง สวย มา มาอีกแล้ว อุ้ยน่าน่าดูน่าดูเนี่ย อย่ามาดิ หุ่นหุ่นมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ระแวงหลังเลยเนี่ย เนี่ยมัน มันจ้องจะเล่นหลังผมเนี่ย มันเอาผมแน่ๆตัวนี้ นี่แกเป็นผู้ผู้หญิงนะเฮ้ย แกจะเอาฉันไม่ได้นะ อุ้ยเสียวหลังว่ะ เอ้ย มาสักทีดีว่ะ น่ากลัวว่ะ ตกใจหมด โอ้โห อะไรอะ game over ทำทำไมเมื่อกี้ มันคืออะไร เอา เอาผมตายเฉย เอาเมื่อกี้คืออะไรครับ ผมลืมดูท่อ มันมีตัวมาในช่องแอร์ใช่ไหม โอเค เอาใหม่ครับ คืนที่สองใหม่ ผมลืมดูช่อง ผมอาจจะดูแค่ไอตัวด้านหลังไง แม่งมา แล้วคือมันมาแบบ ยังไงอะ คือมัน มันไม่มาหน้าประตูสักทีนะท่านผู้ชม ผมก็เลยระแวงหลังอะ ไม่รู้ว่ามันจะเอาหลังผมตอนไหนนะ ผมก็เลยไม่ได้ดูไอ้พวกช่องแอร์ตรงเนี้ย
Hey, night two.
เอาใหม่ครับ
Congrats, you made it.
ไงเพื่อน
I'm not gonna take very long, don't worry.
วางสายได้ ไหมล่ะ
Uh, the animatronics tend to get a bit more
วางสายไม่ได้ด้วย
active as the nights progress.
ถ้างั้นผมขอตัดไป
But hey, I'm here to talk about the other two on stage, Hank and Flower.
ตอนที่ผมฟัง ไอ้หมอนี่พูด เสร็จก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม
So, yeah, that's all. Good luck.
โอเค ฟังเสร็จแล้วครับ คราวนี้ผมจะดูหุ่น โอ้ยโทรศัพท์ตก โอ้โห ผมจะดูหุ่น ทุกวินาที ผมจะไม่หลับตาเลยท่านผู้ชม ผมจะลืมตาแบบ ลืมตาห้านาทีโดย โดยที่ไม่หลับตาเลยสักวินาที ถึงแม้ว่าลมจะแรงเท่าไรกั้นใจให้ดี นะ ผมจะกั้นใจให้ดีเลยนะผมจะจ้องมันเลย เออ ผมไม่รู้เลยนะว่าแต่แต่ละตัวรับมือยังไงนะครับผมนะ คือไอตัวที่มาตรงท่อคือต้องก้มไปแล้วส่องส่องไฟฉายใส่มันใช่ไหม แค่นั้น นี่เหรอ มี โอเค มีตัวขยับแล้วครับ เนี่ย เอาตามตรงคือ แค่กล้องเดียวก็ได้นะ ผม ผมไม่จำเป็นต้องดูสองช่องเลย เนี่ย โห หายไปสองตัว พระเจ้าช่วย พอไหม มาแล้วตัวหนึ่ง ผมต้องคอยดูไอตัวเนี้ย เมื่อกี้ไอตัวนี้มันหลอกผมใช่ไหม เฮ้ย มันหายไปแล้ว มันหายไปแล้วท่านผู้ชมโอ้โห อย่ามาน่ะ สวย เฮ้ยอย่าอย่าบังอ้า อย่ามานะเว้ย โอเค ตกใจหมดโอเคครับ มันกลับมันกลับไปแล้วคือ ถ้าไอตัวนี้มาครับให้เราทำการส่องไฟฉายแล้วก็กระ กระพริบใส่มันนะผม มันก็จะไปอยู่ที่เดิมนะ ตกใจหมด โคตรน่ากลัวเลยเกมนี้เฮ้ยอ้า อะไรอะ วิลเลียมออฟตันเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวมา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 ผิดเรื่องละ <laughs> ผมพูดวิลเลียมออฟตันทำไมวะ วิลเลียมออฟตันนี่มันอยู่ใน Five Nights at Freddy's เออ โหมามาผิดเรื่องนะโพโพโพกาย ยังไงเนี่ย What โอ้อะไรอ่ะมันมาอะไรอ่ะ เอาจริงดิ What อะไรกัน ผมก็ดูไอ้ตัวนั้นแล้วนะ What ผมก็ดูเลยนะ มันมาช่องแอร์เหรอ อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมนะนะ โอเค ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากผมอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะกดติดตามและกดไลค์กันให้เยอะๆนะครับผมนะมันกับมันจะเป็นกับกำลังใจที่ดีให้ผมเลยนะครับเดี๋ยว จบคลิปนี้ไม่เพียงเท่านี้ละเดี๋ยวผมจะไปฝึกเล่นเกมนี้นะผมจะดูทำว่ามันเล่นยังไงนะ โหแค่คืนแรกก็ ก็ยังพอได้ครับคืนที่สองไม่ได้เลยอ่ะ โหตายรัวๆเลยท่านผู้ชมโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
User in your channel was banned from the server.
สาม วันคิง